ดีจะได้งานทำนะครับ ถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดอะไรเราจะดิ้นทำไม อ๋อ ผมจะทำแบรนด์สินค้าจะโอ้ขอบพระคุณครับพี่วิรัตครับ แหมนะครับถ้าอย่างนี้เราคุยกันได้ยาวๆครับพี่วิรัตครับ นะฮะ ถูกไหมฮะ เออ มึงจะออกมาดิ้นทำไม ฮะ มึงจะออกมาดิ้นทำไมกูถามจริงๆถ้ามึงไม่คนเราถ้าเป็นทองแท้ไม่มีอะไรจะรีบตรวจสอบทำไมอุ้ยตายแล้ว เอาตังเข้าไป ยอมรับแล้วว่ามีการเอาตังเข้าไป มีการยอมรับแล้วครับว่ามีการเอาตังเข้าไปนะครับ คุณนกสวัสดีครับคุณบุญมาสวัสดีครับ เขามีหลักฐานเขามีทุกอย่างมีทั้งภาพและเสียง มึงตายแน่ครับงานนี้ครับ มึงตายแน่ครับ งานนี้ตัวเมียมึงตายแน่ครับ ชัดชัดจะจะ ผมตรวจข้อมูลให้กับผู้เสียหายหรือ เอฟ ซี ที่โทรศัพท์มาปรึกษาผม ผมฟันธงได้เลยครับไอ้พวกนี้ตายแน่ครับ จะมีคดีความเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เพลา นะครับคุณงดงามสวัสดีครับคุณสมชาญ คุณคิดว่าผมพูดเล่นเหรอ คนอย่างอีคิวนี่พูดเล่นใช่ไหมและแม้แต่คดีความที่อาจจะเกิดขึ้นกับผมเนี่ย คิดว่าผมพูดเล่นเหรอ ผู้เสียหายจ่ายครบจบข่าวถูกต้องครับ แต่มีคนบางคนออกมาเถียงมีมีพวกคนบางคนไม่ยอมรับความจริง นะฮะ โอ้โหผมเห็นเอกสารเป็นปึก นะครับก็ส่งมานี่ผมตกใจเลยครับผมตะลึงนะผมตะลึงจริงๆนะตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึง แล้วแล้วอนันต์อันวาก็มานะครับ อ่า นะ เอาจริงๆเสียที่ท่านทำนายอะไรคืออะไรหมายความว่าอะไรคุณอาภากรเอาใหม่พิมพ์ใหม่ เสียที่ท่านทำนายคืออะไรครับเอาพิมพ์มาใหม่คุณตองเอ สวัสดีนะครับ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีละเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ <laughs> นะ รอดยาก นะครับคนนครนายอำเภอเขาฝากความคิดถึงมาเขาบอกเขารออยู่ อย่าเก่งแต่ปาก คนที่นครนายอำเภอเนี่ยนะครับ อ่าน้องชายสุดเลิฟของผมเนี่ยนะครับที่เป็นผู้เสียหายนะครับ เขาบอกว่าอย่าเก่งแต่ปาก เขาฝากมาบอก นะครับนะฮะเขาฝากมาบอกเลยนะครับว่าอย่าเก่งแต่ปาก เขาไม่ได้กลัวคุณ ผมบอกตรงๆนะครับ คนคนนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่ผมได้คุยกันเขามาปรึกษาผมผมถามไปถามมาถามไปถามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สถานะ หรือความพร้อมทางทางจิตใจใจนักเลงไหมผมคุยดูผมฟันธงเลยเลยว่าคนนี้แม่งคนดี แต่เสียดายไปเจอคนที่ไม่ดี น้องชายคนที่โทรศัพท์มาปรึกษาผมนะฮะ ผมจ่ายเงินเดือนให้ภรรยาผมเดือนละห้าแสนโอ้โหตายตายอยากเป็นเมียพี่ว่ะพี่ พี่วิรัตครับอ่าผมเป็นเมียพี่ได้ไหมผมไม่เอาห้าแสนผมเอาสามแสนพอ โอ้คุณเป็น อย่าไปเลียนแบบใครบางคนนะผมจ่ายเงินเดือนให้คนอื่นเดือนอ่าเมียเดือนละห้าแสนไม่เอาไม่เอาไม่พูด นะครับขอโทษนะฮะแค่แสนห้าผมก็ยอมเป็นเมียพี่แล้วครับผม นะครับ นะครับ นะหยอกหยอกนะพี่วิรัตนะไม่เอานะผมไม่นิยมนะฮะผมไม่ได้นิยมผมหยอกเล่นนะพี่นะ <laughs> รอดยากครับเพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบหลักฐานข้อเท็จจริง การปรึกษา นะครับ เอาแล้วเว้ยคุณนกดรุณพี่วิรัตครับรับแม่บ้านไหมครับพี่นกดรุณบอกว่ารับไหมฮะบอกจ่ายเงินเดือนให้เมียเดือนละห้าแสนนะพี่นกดรุณสมัครนะฮะช่วย ทิ้งใบสมัครไว้ที่ช่องทนายสมเกียรติด้วยนะครับ <laughs> เออผมลืมไป ทุกท่านครับพอดีอูตายแล้วทำไงวะเนี่ย พี่เขาไม่ได้เขียนรายการราคามาด้วยทำไงวะเนี่ย คือจริงๆมีพี่นะครับ อ่าเป็นเพื่อนนะครับเขาก็ฝากเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ส่งมาให้ผมแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเงินทองมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายข้างหลังก็คือไม่มีจะแดกก็มีครับพี่น้องครับเอาพูดตรงๆเลย นะครับ นะฮะดิฉันได้ดูกล้องวงจรมีแสงไฟกลางสระน้ำเป็นไปได้งั้นอย่างนี้ฟ้องได้พี่แล้วเห็นตัวเขาด้วยไหม เห็นตัวเขาไหมครับพี่ การเอาไฟฟ้าช็อตปลาผิดกฎหมายนะครับ นะครับข้อที่หนึ่งสองเป็นเรื่องการผิดสัญญาครับเดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ได้ครับพี่พรพิษ ใช่พี่ตองเอแกอายุมากแล้วด้วย แกตามไม่ทันแล้วครับ ต้องจริงๆต้องเรียกคุณปู่เลยนะไม่เรียกคุณลุงไม่ได้คุณปู่อายุเก้าสิบกว่า มิจฉาชีพจะมาทุกรูปแบบครับ ไม่ว่าจะมาในคราบเป็นพระก็มี ในคราบเป็นลูกศิษย์พระ ไปเกาะกระแสพระชื่อดังก็มี หรือทำตัวเข้ามาดูเจียมเจียมแต่ตอนแรกตอนหลังก็อ่ะแสดงอาการออกมาก็มี นะครับตอนที่มีการขายรถอาจจะสร้างฉากว่าตัวเองเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัทอาจจะสร้างฉากว่าตัวเองนั้นมีชื่อเสียงอย่างนั้นอย่างนี้ คนซื้อหรือคู่ผู้เสียหายอาจจะไม่ได้ทำการตรวจสอบหรือไม่รู้จัก ก็เห็นฉากหน้าก็มีความหลงเชื่อ นะคนร้ายมักจะสร้างภาพตัวเองคือสร้างไอ้โปรไฟล์ตัวเองว่าตัวเองมีบ้านหลายหลังมีรถหลายคัน นะครับอาจจะมีใส่ทองปลอมเอาไปหลอกตาให้เห็นเป็นการล่อเหยื่อว่าตัวเราเองเนี่ยมีเงินมีทองเยอะ เราเป็นคนมีเครดิตดี สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครถ้าเราไม่รู้จักเขาจริง การที่เราจะซื้อสินค้าอะไรก็ตามเราต้องตรวจสอบให้ดี นะครับ นะฮะการที่เรา จะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นรถลาม้าช้างบ้านที่ดินเราต้องตรวจสอบที่กรมที่ดินก่อนว่าเจ้าของกรรมสิทธิ์คือใครเจ้าของรถที่แท้จริงคือใคร อย่าจ่ายเงินสุ่มสี่สุ่มห้าซีซัว โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุมากๆที่ตามเขาไม่ทัน นะครับโดยเฉพาะการที่เขาให้เราโอนเงินไปหาใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่บัญชีของเจ้าของนี่นะครับโอ้โหอันนี้อันตรายที่สุด ทุกคนฟังให้ดีนะครับการที่เราโอนเงินไปหาใครก็ไม่รู้มันคล้ายๆกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับมีการหลอกลวงให้โอนเงินไปที่บัญชีนี้เสร็จแล้วเงินก็หายไปเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นทุกท่านต้องฟังผมให้ดีอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในจริงในสังคมไทยในประเทศไทย สมัยผมจัดรายการวิทยุจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่โทรศัพท์มา ปรึกษาผมเรื่องนี้เยอะมากว่าถูกหลอกขายที่มีการเอาโฉนด มีการหลอกเอาโฉนดไปอ้างว่าจะไปทำการประเมิน แล้วก็หลอกคุณแม่ว่าช่วยเซ็นใบมอบอำนาจนี้ให้หน่อยจะเอาไปขอราคาประเมินสุดท้ายมันเอาไปจำนองเอาไปขายเฉยเลยครับ แล้วมันก็อ้างว่าคุณแม่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีการมอบอำนาจให้มันเนี่ยเอาไปจำนอง นี่มันเป็นอย่างนี้ครับ คุณนงครานสวัสดีครับ มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ กลโกงของพวกมิตรเนี่ยมีเยอะมาก เริ่มตั้งแต่การสร้างโปรไฟล์ตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือดูร่ำรวยทั้งที่ตัวเองกรอก หรือมีการ คุยโม้คุยโตว่าตัวเองรู้จักกับคนนั้นคนนี้รู้จักกับหัวหน้าพรรคการเมืองนั้นพรรคการเมืองนี้ แล้วก็ถ่ายรูปมาไปอ้างว่ารู้จักกับดาราดาราอะไรอย่างเงี้ย อ้างว่ารู้จักกับพระชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วโปรไฟล์ต่างๆเหล่านี้บุคคลที่ผมอ้างถึงไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย มีคนบางคน ถูกดำเนินคดีมีประวัติอาชญากรรม คนที่เป็นผู้เสียหายเขาก็ไม่รู้ แม้แต่ตัวเราเราท่านก็ไม่รู้ นะครับอ๋อขอบคุณครับพี่พรพิษนะฮะ เพราะฉะนั้นการซื้ออะไรขอให้ตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนจ่ายตังค์ อย่าเชื่อ เพราะว่าเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่เป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัท ผมเป็นคนมีชื่อเสียงผมเป็นทนายความผมเป็นนู่นนี่ทุกอย่างต้องตรวจสอบผมเป็นหมอ เป็นหมอก็ต้องมีใบหมอเป็นทนายต้องมีใบทนาย